คาร์ฮีโร่รุกตลาดรถมือสอง ตั้งเป้าครองอันดับหนึ่ง ยอดขายทะลุหมื่น พร้อมขยาย สามสิบ สาขาใน สาม ปี ถือเป็นปรากฏการณ์ใหม่ของวงการรถมือสองเมืองไทยสำหรับการเปิดตัวบริษัทคาร์ฮีโร่จำกัด ซึ่งเกิดจากการรวมตัวของทีมผู้บริหารที่เชี่ยวชาญธุรกิจรถยนต์กว่า สี่สิบ ปี พร้อมเปิดกลยุทธ์ธุรกิจมัดใจผู้ซื้อและผู้ขาย ไม่ต้องกังวลเรื่องการย้อมแมวอีกต่อไป มีรถมากกว่า หนึ่งพัน คันให้เลือก นอกจากนี้ยังกล้ารับประกันสูงสุดถึง สอง ปี หรือ ห้าหมื่น กิโลเมตร
คาร์ฮีโร่นะครับเปิดตัววันนี้เป็นเป็นวันแรกอย่างเป็นทางการนะครับ ก็รู้สึกเป็นเกียรตินะครับที่ที่ได้ที่ได้มาเปิดตัวในวันนี้ แล้วก็ความที่เรามีรถเยอะหลากหลายมากมายนะครับ ก็อยากจะให้ทุกคนเข้ามาดูมาเลือกชมเลือกใช้ แล้วก็อย่าลืมนะครับบริษัทคาร์ฮีโร่เป็นบริษัทของคนไทยที่ทำเพื่อคนไทยนะครับ และเราก็มีความมั่นใจที่ให้บริการกับลูกค้าคนไทยที่เข้ามาซื้อรถมือสองนะครับ แล้วก็ ในแง่ของ Product เอง ในแง่ของการบริการ ในแง่ของการให้ความมั่นใจ ในแง่ของการให้ warranty ต่างๆเนี่ยคาร์ฮีโร่เราจัดให้เต็ม เรามีแผนที่จะขยายไปต่างจังหวัดอีกทุก ทุกๆภาคนะครับปีละประมาณ สิบถึงสิบห้า สาขา รวมแล้วภายใน สาม ปีเราตั้งเป้าไว้ว่าเราต้องการเปิดสาขาเพื่อรองรับการบริการของลูกค้าให้ทั่วถึงประเทศไทยนะครับ ครอบคลุมทั่วทั้งประเทศไทย สามสิบ สาขาภายใน สาม ปีครับ